สวัสดีครับ ผมกรณ์นะครับ supersupp Gadget ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำแท่นโชว์โทรศัพท์มือถือพร้อมสัญญาณกันขโมยนะครับ ยี่ห้อ buzzalarm นะครับ โมเดล บี แซด หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็เป็น เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ครับ ก็ติดตั้งง่ายๆนะฮะ จะมีปุ่มเซ็นเซอร์นะครับ ปุ่มเล็กตรงนี้ แล้วก็ปุ่มด้านบนตรงนี้นะครับ ก็ติดตั้งลงไปด้านบนเราก็ติดตั้งโทรศัพท์เข้าไปนะฮะ มันจะมีเสียงปิ๊บอย่างนี้ฮะ ปิ๊บนะครับ ปิ๊บปุ๊บ เราก็พร้อมใช้งานได้เลยครับ แต่พอมีการงัดแงะนะครับ เกิดขึ้นหรือว่าโดนถอด โดนตัดสายเนี่ย มันจะดังฮะ ดังอย่างนี้ นี่ครับ พอมันดังเสร็จนะครับ พนักงานของเรานะครับ ก็มีรีโมทนะครับ เราเอารีโมทมากดปุ่มดับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยเสร็จติดเครื่องกลับคืนนะครับ พร้อมทำงานต่อได้เลย ลูกค้ามาเล่นเครื่องต่อได้สบายใจนะครับ ข้อดีของ บี แซด หนึ่งศูนย์หนึ่ง ก็คือหน้าตาที่น่ารักนะครับ แล้วก็สีเขียวสีทองเนี่ยฮะ สีเทาเราสามารถทำได้ทุกสีนะครับ ท่านก็สั่งเราผลิตได้เลยครับ จาก supersupp นะครับ สนใจก็ไปดูใน Facebook นะครับ buzzalarm หรือว่า supersupp ไทยนะครับ ขอบคุณมากครับวันนี้ครับ สวัสดีครับ